เหล็กแหนบด้ามไม้พยุงนะคะ ประกบนะคะ ฉลุรังผึ้งนะร่องเลือดนะคะ
ทุกคนมันมอง
ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.7 นิ้วนะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ 2.7 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาว
มีนา มีนาหยุดเลยนะ
5.6 นิ้วนะคะ แล้วแต่คนชอบนะถึงว่านะคะ เบอร์8เบอร์8มีดเล็กนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่1,088 บาทฮะ
อุ้มเข้าไปอ่ะ
ไป
ทุกคนอ่ะ
มันย่างตาม
เข้าไปในห้อง
เดินตาม นะเล่มที่สองนะคะมาเชเต้นะคะมาเชเต้ ด้าม พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะ ประกบ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ 2.5 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.2 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ1,088 บาทนะคะ จะโปรโมชั่นให้วัดลาวหูย้ายนะคะ เกี่ยวอย่างกันว่า เล่มที่3ทำลายใบมีดนะคะ นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.8 นิ้วนะคะความกว้าง 2.4 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.2 นิ้ว เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะโปรโมชั่นนะคะ 1,088 บาท นะคะ เล่มที่ 4 ขัดขาวนะคะ สันหยัก ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุนะประกบนะคะ เหล็ก HUP 9นะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สนิมขึ้นปกติทุกเล่มเลย นะคะ 11.3 นิ้วนะคะความกว้าง 2.4 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะ จะอยู่ที่ 5.3 นิ้ว นะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,088 บาท เล่มที่ 5 เหล็กแหนบนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ ประกบ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาว 6.5 มิล ด้ามยาว 5.2 นิ้ว เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,088 บาทนะคะ เล่มที่ 8 นะคะ cutting ปลายจะโค้งวกลงอย่างนี้นะ คล้ายๆมาสเตย์ความลง มี cutting นะคะ เหล็กแหนบนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ประกบ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.7 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.7 นิ้ว เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จัดโปรโมชั่นเลยนะ 1,088 บาท เล่มที่ 7 มาเชเต้นะคะ เหล็กแหนบนะคะ ทิ้งผิวไฟนะ ตัวนี้จะเป็นด้ามเรียบนะคะ ประกบ 12.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.6 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,088 บาทนะคะ รวมส่งเล่มที่ 8 ตัวนี้จะเป็นมีดพกนะคะ เหล็กแหนบด้ามพยุงนะคะ เรียบนะคะ ประกบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.6 นิ้วนะ 688 นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว เล่มที่ 9 นะคะ เหล็กแหนบนะคะ ด้ามพยุงเรียบนะคะ ประกบนะคะ ทิ้งผิวไฟ 6.3 นิ้วนะคะความกว้างกว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.4 นิ้วนะคะ 688 บาทนะคะ เล่มที่ 10ด้ามไม้พยุงนะคะ ประกบเรียบนะคะ เหล็ก HP9 นะคะ สนิมขึ้นปกตินะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป 5 นิ้วนะคะความกว้าง 1.8 สันหนานะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.4 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 688 บาทนะคะรวมส่งนะคะ